Morning ค่ะ ตอนนี้ที่ ซาปาเป็นเวลา6โมงกว่าๆนะคะ เวลาเดียวกับประเทศไทยค่ะ แต่อากาศโคตรเย็นเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ 10 องศานะคะ แล้วเดี๋ยวเช้านี้เราจะ ลงไปทานอาหารแล้วก็ เราจะขึ้น ฟานซิปันกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเจอที่ฟานซิปันนะคะ Morning ซาปาตอน6โมงเช้าค่ะ โอ้โหตอนนี้ซาปาอยู่ที่ดูสิคะ มีแต่หมอกค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ หมอกหนาตึ๊บ โอ้
ต้องไปอยู่แล้ว
ซื้อเพื่อไป
ทู
ข้างในไปดูหมอก
กิม
จ้า
ทู
ถูก
แบบเนี้ยมันจะถ่ายรูปไม่สวยลูก
อ๋อ เอาอีกอันหนึ่งเหรอ ก็เดี๋ยวไปช็อปของค่อยเดินลงไปเอา
ใช่ใช่บอกให้เขาไปเอามาเลยไม่ต้องลงไปแล้วเดี๋ยวยาว
รีบเอารีบขึ้นนะ ได้ ไอ้นั่นมันน่ากิน อบแห้งอ่ะ พี่วันเอาไหมฮะ
อะไรอะ
อบแห้งส
อะไรอะไรอบแห้ง
ตรอเบอรี่อบแห้ง มีอบแห้งด้วยนะ
เดินดูมันมีเยอะนี่ไง เราค่อยๆเดินไปสิ
นี่
นี่คืออะไร
คืออะไรอ่ะบวยเหรอ
ไม่รู้อะ
คืออะไรอ่ะ
อะไรที่เป็นของหวานๆนั่นแหละ What
บวย บวยเหรอพี่
เขา ไอ้นั่นเงินอย่างเดียวเลย
เอาเงิน อะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาเอาไป
อ๋อ
ฮะ
อ๋อราคา
อ๋อราคาเท่านี้
อ๋อ
โอเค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 
คืออะไรอ่ะ
เราถามว่าอะไร เตรียมไอ้นี่เงินให้เราเรียบร้อยเลย <laughs> ปวดหัว
ดีกูไม่คว้ามือ
เออ เออ
คนแถบจีนดูแต่งตัวอยู่นะพี่เนาะ ไม่เหมือนคนแถบบ้านเรานะ เนี่ยพอความกดอากาศปกติเขาจะ นั่นหน่อยพี่วัน
ฮะ
ตอนแรกหายใจ ไม่ดีเลย
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เนี่ย
เนี่ยถูกเนาะ
พี่
ไป
โอ้
ที่นี่ถูกมันมาจากจีนไง
ก่อน
ใช่
นาวเอ้ยปากแล้วเลย
อย่างเงี้ยอย่างต่ำก็วันละ 100อ่ะ
กระเป๋าที่โหลดมาก็จะไม่พอ
นี่คุณเอกดูดิ นี่นี่ดูดิ ดูดิ
เนี่ย หมกสวยพี่วัน
ไปเอบอกว่าเดี๋ยวไม่ขึ้น
เออหมวกสวยอะ
สวย
เดี๋ยวลงมาดีกว่า
เดี๋ยวหาการลงให้ช็อป
เออเดี๋ยวลงมาค่อยช็อป
นี่ เมื่อเช้าไปแวะ200เก็บแล้ว ใบเท่าไหร่นะ
ไม่ถ้าเราไม่ทำผมมันเราต้องใส่หมวก
ใส่หมวกใบนี้เด่นขึ้นทันทีเลย เอาจริงๆที่เราไปลองจินตนาการเอาหมวกใบนี้ออกจาก
เนี่ยคุณแม่ใส่แล้วโคตรวัยรุ่นเลย เนาะใส่บอลลุกอย่างเงี้ย วัยรุ่น แม่แว่นเห็นชัดอยู่เนาะ ใส่ก่อนแม่
นี่
ระวังนะคะ
ไปค่ะ เก็บทุกรายละเอียดค่ะวิดีโอเก็บทุกรายละเอียดเลยค่ะ
ยิ่งมากับวัยรุ่น เหมือนน้องตั๊กนะน้องตั๊กไปไหนน้องตั๊กจะเก็บแบบโอ้โห
ใช่ไหมมันจะเก็บเป็นความทรงจำสำหรับเราอะ
ตั๊กบอกว่าถ่ายไปพี่แดงจะสวยไม่สวยเก็บไว้ดูเอง
ใช่ ใช่ใช่ ทางที่เราจะขึ้นไปฟานซิปันกันนะคะดูค่ะบรรยากาศตอนนี้เวลา8 โมงนิดๆนะคะ 8-9 โมงโอ้โหโคตรสวยอะบรรยากาศดีมาก บอกเลยค่ะดู โอ้
ใช่ ใส่ตรงนี้ไปถ่ายก่อน สวยชอบนะ
สวยจังเลย
ชอบว่าสวยดูวัยรุ่น
ว้า
เอาตรงพี่
ว
เล่นเฟซนะ ถ้าพี่เล่นเฟซนะ เราส่งเลยอ่ะลองดูนะว่าความแล้วว่าสวยไหม
ตอนนี้ยังไม่ส่งอะไรนะคะ
วิดีโอก่อนวิดีโอก่อน โหตรงนี้โคตรสวยเลยอะคุณเอกดูดิดูดิ
สวยนะ พี่ปานยืน
ดูดิ
มายืนเน็ตไอดอลพัก
วิดีโอไปเลยเหรอ
เอาถ่ายธรรมดาก่อน
หมดหมดหมดไล่เต่าไล่เต่า đi đâu là chú lái tàu.
เราต้องนั่งริมเราได้ถ่ายรูป
ได้ใครชนะ
พี่วานพี่วานนะ เดี๋ยวก่อนน้อง ได้หนึ่ง
สวยอ่ะ
นวล
Đây là cái gì nhỉ? Con nhà ai phơi bông nhiều này.
Đây, nhiệt dưới này. Nhưng mà nhiều mây quá nhỉ. Đưa lên thì chỗ này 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 nó trở đi.
เขารู้ค่ะว่าน้องชอบสีดำ
Thưa quý vị và các bạn, đây là cây mài lòi cộng với cây mài mù.
Thì nó lên tới lên thì bắt đầu lại trôi xuống.
Còn đây là người ta phơi bông.
เขาลงเร็วมากเลยนะ So fast เขาลงเร็วมากเลย ลงแบบว่า
Nó vẫn đi tốc độ thế thôi chứ cái áp suất nó rơi xuống nó khác. Đây gà đồi đi.
Như tiên cảnh.
Đây nhà ở trong ấy à?
Bồng bềnh bồng bềnh mây trắng.
Đi Đà Nẵng, đi Đà Nẵng.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light you see. No, I won't be afraid. No, I won't shed a tear, just as long as you stand, stand by me. Bang! Oh, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. In the sky that we look upon should tremble and fall, and the mountains should tremble to the sea. I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, Just as long as you stand, stand by me. Bang. Oh, darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Oh, darling, baby, darling, won't you stand by me? Oh, stand by me. Oh, stand. Stand by me. Stand by me. Ooh. Every breath you take, every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you. Oh, can't you see? You belong to me. Oh, my poor time. Every step you take, every move you make, every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you.